เตรียมจะสรุปผลคดีแตงโมปลายเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด
ค่ะ
แต่ถ้าคนในวงการภายในลึกๆนะ
อืม
ข้างในนะ
อืม
เขารู้กันแล้วว่าทิศทาง DSI จะเป็นยังไง
อ๋อ
ถามว่า
ก่อนจะไปรับชมอาจารย์ปานเทพ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ติดตามช่องผมไว้เลยครับ ช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบัน หลักฐานข้างบนนี้ที่เขียนนี้ จะมีอะไรมากกว่านี้ที่เราส่งมอบให้กับ DSI ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐหลังจากนี้ เนื่องจากตอนนี้เราทำเอกสาร จะส่งเพิ่มเติมให้กับ DSI ในครั้งนี้อีกนะครับ และรอการแถลงข่าวใหญ่ กับทางบ้านพระอาทิตย์มูลที่ยามเฝ้าแผ่นดิน ที่เรามีการดำเนินการยื่นอุทธรณ์ให้แม่ และการดำเนินการครั้งนี้ เราพบข้อพิรุธอะไรอีกเยอะ เราพบอะไรมากมายกว่านี้อีกเยอะ และดำเนินการส่งมอบให้กับ DSI ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ และวันนี้การลงพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาของ DSI เป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึก เพื่อเทียบเคียง จี พี เอส ภาพถ่าย จี พี เอส เรือสัมพันธ์กันหรือไม่ และอื่นๆอีกมากมายที่ไม่สามารถเปิดเผยโล่งโจ้งได้ แต่ถ้าอยากรู้อะไรเยอะกว่านี้ติดตามผมเลยครับ เดี๋ยวไปฟังที่อาจารย์ประเทพอธิบายนะครับ สำหรับ DSI ลงพื้นที่วันนี้ครับ ความยุติธรรมมีอยู่จริง ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลา เราทะลุซอยแล้วครับ ฝากแชร์ครับ แล้วเจอกันในหลัก
ไปที่เรื่องของ DSI วันนี้คนต้องการถามเหมือนกันค่ะอาจารย์เห็นภาพของ
ครับ
เอ่อ DSI นะคะ ลงเรือเพื่อเก็บข้อมูลพิกัดภาพถ่าย
ครับ
จี พี เอส ตรงกับหลักฐานที่รวบรวมหรือไม่ อันนี้เขาลงไปเพื่อจะตอบคำถามเรื่องนี้แล้วเขาไปลงเรือกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
สิบนาฬิกาที่ท่าเรือมอนวมินทร์ตรงวชิรพยาบาลตรงนี้เอง
ครับ
นะคะอาจารย์
ก็เรียนท่านผู้ชมว่า ผมยังให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นกับกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่
ค่ะ
และเชื่อว่าที่เขาลงไปเก็บข้อมูลเพื่อหาพิกัดภาพถ่าย และก็ จี พี เอส ของคนบนเรือเทียบรอบสุดท้ายโดยเฉพาะจุดตก
ค่ะ
นะครับและก็ กล่าวว่าเตรียมจะสรุปผลคดีแตงโมปลายเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด
ค่ะ
แต่ถ้าคนในวงการภายในลึกๆนะ
อืม
ข้างในนะ
อืม
เขารู้กันแล้วว่าทิศทาง DSI จะเป็นยังไง
อ๋อ
ถามว่าจะรู้ได้ยังไงรู้ไหม
ดูยังไงคะ
จำได้ไหมครับมีคดีที่ตำรวจหลายสิบคนไปฟ้องคุณอัจฉริยะ
ค่ะ
เราลอกแรกคุณอัจฉริยะชนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อมาตำรวจสิบแปดคนมั้งข้างหลังสามสิบกว่าคนในชุดหลังเนี่ยโอ้โหนำสืบแรงมาก
อืม
และทำให้เราได้ รู้ว่า พยานที่เป็นอยู่ DSI เขาให้การว่ายังไง
อ๋อ
เราก็เลยรู้ทิศทางว่าจะเกิดเป็นยังไงแต่ผมไม่เปิดเผยนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยรู้ทิศทางว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่สำหรับ บ้านพระอาทิตย์คุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์
ค่ะ
ซึ่งทุ่มเททำงาน หนักมากหลายปีติดต่อกันนะครับ คุณเอกราชนามโภคินนะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งทนายของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินที่เป็นที่ปรึกษาเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกฎหมายอรุณอมรินทร์ก็ดีหรืออาจารย์คมสันโพคงก็ดีเขาจะไปประชุมกัน
ค่ะค่ะ อืม
เพื่อจะทำร่างส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติม
อืม
ในประเด็นที่ฝ่ายวิชาการเนี่ยเห็นว่ามันมีประเด็นเพิ่มเติมและเพื่อให้บันทึกเอาไว้โดยคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษในนามคุณแม่ได้เพิ่มเติม
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นเอกสารประกอบสำหรับกรมสอบสวนคดีพิเศษที่จะไปสรุปคดีนี้ให้มีความกระจ่างชัดแจ้ง
อืม
โดยภาพรวมนะผมเล่าให้ฟังนิดนึงเลยละกันนอกจากภาพถ่ายสี่ภาพเนี่ยสิ่งที่เรายังเห็นอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
คือการลบข้อมูล
ยังลบอีกเหรอคะ?
การลบข้อมูลโดยใครทั้งหมดหรือไม่เนี่ยมันอยู่ในคำให้การ
อืม
ของคดีหลักและเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
และที่สำคัญก็คือมีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายส่งหลักฐานในกล้องวิดีโอกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดนะซึ่งปกติเนี่ยจะต้องทำการเซฟใช่ไหมครับแล้วก็ทำการขยายเพื่อดูข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะจุดต่างๆตามแม่น้ำอยู่ตรงไหนเชื่อไหมใครจะคิดเขานำส่งเขานำส่งเป็นพยานหลักฐานคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรคะ?
คือใช้โทรศัพท์มือถือ ยกมือถ่ายทางโทรทัศน์อีกทอดหนึ่งสองต่อ
อ้าว อ้าว แล้วทำไมเขาไม่เอาเทป
แล้วถามผมก็ถามว่า
ไม่เอาคลิปมา
ก็คิดดูเลยครับนี่คือหลักฐานแล้วถามว่าใครจะไปพิสูจน์เปิดได้
เออ
และรวมถึงหมายวจกล้องภูมิพัฒน์ซึ่งชัดที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ซีดีใช้ไม่ได้และอัยการตอบว่ายังไงเพราะเราขอไปโอ้โหอย่าให้พูดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ทำให้เรานำสิ่งที่จัดการหรือกระบวนการทั้งหลายเนี่ยยื่นต่อ DSI ได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
และเมื่อถึงวันนั้นผมเรียนให้ทราบแล้วว่าผมกับคุณหมอธวัชชัยกับคุณเอกราชจะเล่าให้ฟัง
อืม
ด้วยการแถลงข่าวหลังจากนั้นสื่อมวลชนจะเชิญใครไปออกคุณเอกราชหรือคุณหมอธวัชชัยเชิญส่วนผมไม่ค่อยมีเวลา